สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะครับผมพบกับครูบาสอีกเช่นเคยนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับวันนี้เราจะเรียนกันเกี่ยวในเรื่องของนะครับ เอ่อ อ่ะวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของระบบย่อยอาหารเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองแล้วนะครับ อ่ะพร้อมแล้วไปเลย จุดประสงค์นะครับอธิบายหน้าที่ของระบบการย่อยอาหารของหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ได้นะครับ สอง เห็นความสำคัญของระบบย่อยอาหารได้ อ่ะนักเรียนคิดว่าอาหารของเราเนี่ยเดินทางผ่านอวัยวะใดนะครับทุกคนก็ต้องตอบเป็น นี่อวัยวะปากใช่ไหมเข้าไปในท้องใช่ไหมลูก อ่ะนะครับอันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับภาพตัวอย่างกูซูมแป๊บหนึ่ง อาหารของเรานะครับจะเข้าไปในอวัยวะแรกของร่างกายก็คือปากนะครับปากเข้าไปสู่หลอดอาหารนะครับก็เข้าไปย่อยที่กระเพาะแล้วก็ลำไส้นะครับทีนี้อวัยวะที่เกี่ยวกับ ระบบย่อยอาหารก็จะมีปากนะครับหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กแล้วก็ทวารหนัก อวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารนะครับหนึ่งปากและฟันนะครับสองหลอดอาหารสามกระเพาะอาหารนะครับสำคัญทั้งนั้นเลยนะ อ่ะนะครับลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ หลอดอาหารนะครับทำหน้าที่ทางผ่านของอาหารไปสู่กระเพาะอาหาร อยู่ตรงนี้ ตามรูปเลยนะครับ ยาวประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับหรือเกือบหนึ่งไม้บรรทัดนั่นเองนะครับยาวอยู่นะ อ่านะครับบีบตัวคลายตัวช่วยให้อาหารเล็กลงนะครับมีการบีบตัวนะครับ ทำให้อาหารของเราเนี่ยจากใหญ่ๆเนี่ยกลายเป็นเล็กลงทำให้เอ่อไหลเข้าสู่กระเพาะอาหารได้ง่าย กระเพาะอาหารนะครับอยู่บริเวณช่องท้องด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย ด้านซ้าย นะครับ อ่าต่อมานะครับย่อยอาหารประเภทโปรตีนนะครับกระเพาะอาหารเนี่ยย่อยอาหารประเภทโปรตีนนะ อาหารจะอยู่ในกระเพาะอาหารประมาณสามสิบนาทีถึงสามชั่วโมงขึ้นอยู่กับประเภทอาหารที่เรารับประทานไปนะครับไม่ได้อยู่ตลอดนะครับจะอยู่ประมาณสามสิบนาที กระเพาะอาหารเนี่ยสามารถดูดซึมอาหารบางชนิดได้เพียงเล็กน้อยเช่นน้ำและแร่ธาตุ สามารถดูดซึมยาและแอลกอฮอล์ได้ดีนะครับ อ่าต่อมาเป็นลำไส้เล็กนะครับมีความยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ มีหน้าที่นะครับ ดูดซึมสารอาหารที่มากที่สุดนะครับมีการย่อยและดูดซึมสารอาหารมากที่สุดคือลำไส้เล็กนะครับ การย่อยอาหารเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ในลำไส้เล็กนะครับ อ่ามีการย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมัน มีการดูดซึมเกือบทั้งหมดนะครับ ต่อมาลำไส้ใหญ่มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ส่วนต้นของลำไส้ใหญ่มีไส้เล็กๆปลายตันนะครับเรียกว่าไส้ติ่งนะครับที่เราชอบปวดท้องกันตรงนี้แหละครับเป็นไส้ติ่งนะครับที่เขาวงไว้ อ่านะครับดูดซึมน้ำวิตามินและเกลือแร่ที่เหลือจากการดูดซึมของลำไส้เล็กนะครับ พอลำไส้เล็กดูดซึมกันไปเกือบหมดแล้วนะครับลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ดูดซึมน้ำและวิตามินเกลือแร่ที่เหลือจากการดูดซึมของลำไส้เล็กอีกทีหนึ่งเป็นเหมือนการกรองอีกทีหนึ่ง ส่งต่อกากอาหารไปยังทวารหนัก อ่านี่คือนะครับอวัยวะการย่อยอาหารและการดูดซึมนะครับ เป็นตารางของหน้าที่ของมันแต่ละขั้นตอน อ่านี่เป็นคำถามนะครับในกระเพาะอาหารมีการย่อยอาหารสารอาหารประเภทใดนะครับมีโปรตีนนะครับ กระเพาะอาหารสามารถดูดซึมสิ่งใดได้ดียาและแอลกอฮอล์การย่อยอาหารสิ้นสุดที่อวัยวะใดนะครับลำไส้เล็กนะครับลำไส้ใหญ่มีหน้าที่อะไรนะครับ ดูดซึมนะครับ ที่เหลือจากลำไส้ ใหญ่เอ้ยลำไส้เล็กนะครับลำไส้ใหญ่เนี่ยดูดซึมนะครับน้ำและวิตามินนะครับของลำไส้เล็กนะครับ อ่าใบงานนะครับจะอยู่ประมาณนี้เลยนะ ทำหน้าที่หน้าที่อะไรนะครับครูได้แจกไปแล้วนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ อ่านี่เป็นการเฉลยครูจะไปอย่างไวๆเลยแล้วกัน อ่าสรุปบทเรียนนะครับระบบย่อยอาหารทำหน้าที่ในการย่อยอาหารดูดซึมสารอาหารที่ ใช้เป็นพลังงานในการทำงานของร่างกายนะครับโดยประกอบด้วยอวัยวะเส้นต่างๆนะครับมีหน้าที่แตกต่างกันไปซึ่งทำงานสัมพันธ์กันเพื่อให้การย่อยอาหารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ บทเรียนครั้งต่อไปนะครับระบบขับถ่ายนะครับเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าระบบขับถ่ายเนี่ยเวลาเรา อุจจาระหรือปัสสาวะเนี่ยมันออกมาได้ยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขกับการเรียนรู้นะครับวันนี้ครูบาสลาไปก่อนสวัสดีครับ